อุ๊ย รถไฟฟ้า ขับขับไปแบตหมดจะไปเติมที่ไหน
เขามีให้ชาร์จทั่วประเทศละค่ะ
จะมีสักกี่จุดกันจ๊ะ
เจ็ดสิบสาม จุดทั่วประเทศละค่ะ
โอ๊ย หาก็ยาก ชาร์จก็นาน วุ่นวาย
ก็กดในแอป พี เอ Volta สิคะ เขานำทางถึงหัวชาร์จเลยค่ะ แหม คุณพี่ เป็นห่วงใช่ไหมล่ะ
ก็ตามนั้นแหละ
หนูจะดูแลเจ้าของรถให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่ในงาน พี เอ VoltaVerse นะครับครอบคลุมทั่วไทยชาร์จมั่นใจทุกเส้นทางนะครับ Confident Coverage and Charging นะครับ by พี เอ Volta นะครับก็ในงานเนี่ยก็จะมีการโชว์นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆของทาง พี เอ Volta นะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไฮไลท์ของงานวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการมีสถานีที่ครอบคลุมไปทั่วประเทศนะครับ
โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้กำหนดมาตรฐานเพื่อสนับสนุนนโยบายของภาครัฐนะครับในการขับเคลื่อนเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าทั้ง ห้า ด้านนะครับ ซึ่งรวมไปถึงการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับจะเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้ากันมากยิ่งขึ้นนะครับโดยมีการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าในแบบชาร์จเร็วนะครับบนเส้นทางหลักทุกๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยนะครับปัจจุบันนี้เปิดให้บริการเชิงพาณิชย์และจำนวน เจ็ดสิบสาม สถานีครอบคลุมพื้นที่ สี่สิบสอง จังหวัดนะครับแล้วก็ยังมีแผนที่จะติดตั้งเพิ่มเติมนะครับรวมแล้วจะเปิดให้บริการทั้งสิ้นนะครับ สองร้อยหกสิบสาม สถานีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองครับนอกจากนี้นะครับทาง พี เอ เนี่ยยังมีสถานีอัดประจุไฟฟ้า สี่ ภาคหรือว่า อี วี Charging Station Hub นะครับเพื่อให้บริการเครื่องอัดประจุไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับแบบชาร์จเร็วด้วยนะรองรับการอัดประจุไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้าทุกขนาดเลยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถบรรทุกไฟฟ้าแล้วก็รถบัสไฟฟ้าขนาดใหญ่ด้วยกันนะครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับน่าจะประสบปัญหานะครับหรือเป็นข้อจำกัดนะครับในเรื่องของการหาสถานีชาร์จหรือการใช้งานสถานีชาร์จนะครับว่าเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องเปิดแอปพลิเคชันเนี่ยหลากหลายเลยนะครับกว่าเราจะได้ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่าสถานีไหนว่างสถานีไหนใช้งานได้ไม่ได้นะครับแต่ปัญหาเหล่านี้นะครับกำลังจะหมดไปนะครับเมื่อทาง พี เอ Volta เนี่ยได้จัดทำในส่วนของ อี วี Roaming ขึ้นมานะครับโดยร่วมกับทาง เอ็ม อี เอ นะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือ อี แก ที นะครับทาง อี เอ ในเรื่องของการทำ อี วี Roaming นะครับเป็นการ Roaming Interconnection นะครับจะเป็นการแชร์ Location นะครับแล้วก็พวก Section ต่างๆนะครับระหว่างผู้ให้บริการนะครับดังนั้นนะครับในอนาคตนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดแอปใดแอปหนึ่งนะครับเช่นเปิดแอปของ พี เอ Volta เราก็จะหา สถานีชาร์จของยี่ห้ออื่นๆได้นะครับ รู้ว่าตั้งอยู่ตรงจุดไหน พร้อมให้บริการหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีใครใช้อยู่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นในเฟสแรกนะ ในเฟสถัดไปเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่อาจจะมีการโรมมิ่งในส่วนของการชำระเงินได้ด้วยนะ แต่อันนี้ต้องรอติดตามต่อไป แต่ในเฟสแรกเนี่ยคือการมองเห็นสถานีร่วมกันก่อนนะครับ เรามาติดตามกันนะครับ แล้วก็ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับทาง พี เอ Volta ในการพัฒนาฟีเจอร์ดีๆแบบนี้นะครับ ให้กับผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าต่อไปนะครับ และนี่นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของ พี เอ Volta ในผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น Network Operator นะครับ เป็นการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า แต่อันนี้จะเป็นลักษณะที่เราลงทุนในเรื่องของสถานีชาร์จเองนะครับ อาจจะเป็น ดี ซี หรือว่าเป็น เอ ซี นะครับ ที่สามารถรองรับในเรื่องของการทำ Back End ได้นะครับ ก็สามารถที่จะมาจอยกับทาง พี เอ ได้นะครับ โดยตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นนะ ยี่สิบ ผู้ประกอบการแรกนะครับ ที่จะเข้ามาใช้ ระบบ Network ของทาง พี เอ เนี่ยจะฟรีในเรื่องของค่าแรกเข้า ค่าบริการรายเดือน แล้วก็ค่า transaction นะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าจะเสียเท่าไหร่นะครับ แต่ใน หนึ่ง ปีแรกเนี่ยใครเป็น ยี่สิบ รายแรกเข้ามาจอยกับเขาเนี่ยจะฟรีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหล่านี้เลยนะครับสำหรับรายชื่อของ ยี่ห้อนะครับของตู้ที่จะร่วมโครงการได้ ก็คือจะเป็นยี่ห้อของ เอ บี บี Siemens แล้วก็ Delta เพราะว่าตู้เหล่านี้เนี่ยได้รับการทดสอบจากทาง พี เอ แล้วนะครับว่าผ่านมาตรฐานแล้วก็ มีผลการทดสอบแล้วว่าเข้ากันได้นะครับ ส่วนในตู้ของยี่ห้ออื่น ถ้าใครที่มีอยู่แล้วนะครับ อยากจะเข้ามาร่วมโครงการเนี่ยก็อาจจะต้องลองติดต่อทาง พี เอ เพื่อทำการทดสอบความเข้ากันได้ก่อนนะครับ รองรับการเก็บเงินแล้วก็จะไปอยู่ในแอป พี เอ Volta ด้วยนะครับ ในการที่ผู้คนจะหาสถานีของเราเจอนะครับ จากแอป พี เอ Volta นั่นเองนะครับ
อีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่นะครับของทาง พี เอ Volta นะครับก็คือฟังก์ชันของ Auto Charge นะ ตัวนี้เนี่ยจะสะดวกมากเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปทำการลงทะเบียน Auto Charge ได้ที่หน้าตู้ของ พี เอ Volta เราทำการเสียบชาร์จผ่านแอปพลิเคชันปกตินะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องจะทำการลงทะเบียนนะครับ แล้วเราก็ใส่เลขทะเบียนลงไป แล้วหลังจากนั้นนะครับ ในครั้งต่อไปที่เรามาทำการชาร์จเนี่ย มันจะชาร์จอัตโนมัติเลยนะครับ
เปิดหัวชาร์จรอไว้เหมือนปกติเลยนะครับ แต่เราไม่ต้องเข้าแอปใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่ต้องใช้บัตรแล้วนะครับ แค่เอา หัวชาร์จที่เราต้องการนะครับ มาเสียบที่รถ นี่แค่นี้เอง แล้วก็รอ สักแป๊บหนึ่งกันแป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็ชาร์จเลยนะ แล้วหลังจากนั้นก็มันก็จะชาร์จปกตินะครับ
ในส่วนของการทำ Auto Charge เนี่ยจะทำให้เราลดขั้นตอนไปได้เยอะเลยนะครับ โดยปกติเนี่ยเมื่อมาถึงสถานีชาร์จ เราจะต้องเสียบหัวชาร์จ เปิดแอปพลิเคชัน สแกน คิว อาร์ Code กดสั่งชาร์จผ่านแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นถึงจะเริ่มทำการชาร์จนะครับ แต่พอมาเป็น Auto Charge นะครับ สิ่งที่หายไปก็คือเราแค่เสียบชาร์จนะครับ แล้วจะเริ่มทำการชาร์จเลย ในส่วนของการเปิดแอป สแกน คิว อาร์ Code กดเมนูสั่งชาร์จ มันจะหายไปทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้นเลยทีเดียวครับ และสำหรับฟังก์ชันสุดท้ายนะครับในงานนี้ก็คือทาง PEAVOLTA นะครับได้มีตู้ ดี ซี Wall Charge นะครับขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับเหมาะกับผู้ประกอบการที่อาจจะมีสถานที่อยู่แล้วมีกำลังไฟเหลือนะครับไม่จำเป็นต้องขอตั้งตู้ใหม่นะครับก็สามารถนำ Wall Charge ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นี้ไปให้บริการกับ ผู้รับบริการหรือลูกค้าของเราได้เลยนะครับโดยที่เขามีโปรโมชั่นนะครับณตอนนี้นะครับใครที่เข้ามาเป็นลูกค้านะครับตอนนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันกับทาง PEAVOLTA ได้ฟรีด้วยนะครับนี่ผมจะทำการทดลองชาร์จให้ดูนะครับดูจากในคลิปได้เลยนะครับ
และตอนนี้นะครับด้านหลังผมนี่นะครับเป็นตู้ ดี ซี ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับที่ทาง พี เอ เนี่ยนะครับเขาจะเอามาทำการตลาดใหม่นะก็คือตอนนี้สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับตู้นี้นะไปติดตั้งได้นะครับโดยที่กำลังวัตต์ของตู้นี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับซึ่งหม้อแปลงไฟฟ้าที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือหม้อ หม้อแปลงระดับ ห้าสิบ กิโลโวลต์ขึ้นไปนะครับก็สามารถใช้งานได้ตรงนี้จะเป็น solution ที่ทาง
อย่างเช่นปั๊มน้ำมันนะครับที่มีกำลังไฟเหลือก็สามารถสั่งตัวนี้ไปติดตั้งเพิ่มเติมโดยไม่ต้องเปลี่ยนหม้อแปลงไฟได้นะครับก็จะสามารถมาชาร์จได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะสำหรับ ผู้ประกอบการที่สั่งนะครับยี่สิบคนแรกนะครับจะได้ในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมี back end นะครับในเรื่องของระบบการเอาไปผูกกับระบบของ PEAVOLTA ให้ด้วยนะครับก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับใครสนใจก็ลองติดต่อกับทาง พี เอ ดูนะครับก็ เรามาร่วมงานกับเขาแล้วเราได้ไฟฟรีด้วยนะครับวันนี้สุดยอดเลย สำหรับในส่วนนี้ก็จะเป็น บอร์ดนะครับที่ให้ข้อมูลว่าการติดตั้ง Home Charger เนี่ยนะครับจะต้องมีระบบ ความปลอดภัยอะไรบ้างนะครับจะเห็นว่านี่นะ ก็จะมาที่ จากไฟของการไฟฟ้านะครับก็จะเข้ามาที่ตัวมิเตอร์ก่อนนะครับนี่ถ้าจำลองเป็นมิเตอร์นะแล้วก็มาที่ตู้ Combiner Box นะครับเป็น Main Switch นะผ่านเข้ามา แล้วก็มา อาร์ ซี ดี นะครับตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น Under Over Voltage Protection นะครับตัวส่วนนี้ก็ลักษณะอาจจะชัดเหมือนคล้ายๆเป็นพวก Sino Timer ก็ได้นะครับแล้วก็มาเข้ายังตัวเครื่องชาร์จของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยมีไว้เพื่อในลักษณะที่ ตามต่างจังหวัดเนี่ยนะครับในส่วนของการทำหลักดินนะครับหรือ ground เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ค่าโอห์มนะครับตามมาตรฐานนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยป้องกันอีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นชุด Combiner Box นะครับที่ทาง พี เอ เขาทำรวมกันไว้นะครับจากแผนภูมิเมื่อกี้นี้เนี่ยถ้าย่อย ออกไปนะครับแต่ถ้าเอามารวมกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ป้องกัน under over volt นะครับแล้วก็เป็นเบรกเกอร์แล้วตัวนี้จะเป็น อาร์ ซี ดี นะครับก็เซตเนี้ยจะปลอดภัยแล้วนะยี่ห้อนี้นะครับทาง พี เอ เขาก็ทดสอบมาแล้วว่า
ผ่านเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็มีอีกอันนึงก็ยี่ห้อเกย่านะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ใช้นะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในลักษณะของถ้าเป็นไฟสามเฟสนะครับ ก็จะเดินเข้ามานะเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แล้วก็ neutral นะครับ แล้วก็มาผ่านมิเตอร์นะครับ ก็มาเข้าตู้นี่ก็เป็น main switch ตัวนี้นะครับ นี่เป็นเบรกเกอร์สาม สามเฟสนะครับ เป็นสามเฟสเห็นไหม มี busbar แบบ หนาเตอะเลยนะครับนะ แล้วก็มาผ่านเป็น อาร์ ซี ดี นะครับ under volt under over volt นะครับ แล้วก็มาเข้าเครื่องชาร์จ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับงาน PEAVOLTAVERSE นะครับ ในช่วงเช้าเนี่ยเปิดตัวอลังการมากนะ มีพิธีกรเป็นคุณหนุ่ยนะครับ แล้วก็มีทางผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่มามากมายเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งสื่อมวลชนแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์มากหน้าหลายตาเลยนะครับ ในส่วนของการเปิดตัวนะครับ แผนงานการเปิดสถานีชาร์จอีกร้อยกว่าสถานีเลยนะครับ เรียกว่าครอบคลุมการใช้งานทั่วประเทศแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ดี ซี Fast Charge นะครับ ระบบ Auto Charge และในส่วนของ Network Operator นะครับ เรียกว่าใครที่สนใจที่จะทำธุรกิจในเรื่องของ อี วี Charging Station นะครับ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็เป็นก้าวกระโดดของทาง พี เอ เลยนะครับ ก็ยังไงใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดตามในเว็บไซต์ของทาง พี เอ ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ